ดีครับเบิกทรัพย์น้องลิต้าครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาใกล้วันแล้วนะครับสำหรับเออ
ใกล้มือแล้ว มาสรุปเลขน้องลิตา ถามก่อนนะมันสิถือบ่ยีด่ะ
ถูกจ้ะ จั่งใดก็ต้องถูก
จังสี่บ่
โอ้
แม่น
ยกให้แน่ยกโป้เลยสองเลย
ฮะ
อีหลาสิพาแม่ดังบ่
แม่น
เอออีหลา
บ่ดังก็ต้องดัง
โอ้
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีหลาว่าสิพาแม่เบิกทรัพย์ดังเด้อแม่ว่าซั่น
เออ
เลขอีหลาสิถือสามโตเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าอันเด็กปูอยู่หันถ้าเกิดอีหลาไปไหว้ปูมันสิถือกเนาะ
แม่น
คันถือกเฮ็ดหยังก็อีหลาว่า
รำบวงสรวงจ้ะ
โอ้
โอ้น้องอยากรำบวงสรวง
ถือกต้องบวงสรวงปูก็ยา
แม่น
โอ้
ถ้าอยากได้ดวงมารำบวงสรวง
โอ้เดี๋ยว
โอ้
แม่นโอ้ย
คือคักแท้เลยหึ
คืออยู่นี่ถ้าอยากได้โชคได้ลาภผู้ใดอยากเปิดโชคเปิดดวงเนาะค่ะเนาะคือหนึ่งบายสีธูปเทียนผลไม้เก้าอย่างขนมหวานให้เตรียมมาเด้อค่ะเด้อหรือว่าเฮาจับกลุ่มกันเฮ็ดก็ได้มันจังบ่เปลียงเงินเนาะ
ครับ
ผู้ละอย่างสองอย่างแล้วก็เบิกทรัพย์ก็สิล่ำเปิดให้กับน้องลิต้าแล้วก็สิสำหรับนางรำหามานำก็ได้หรือว่าสิหามาเองก็ได้
พลำเอาก็ได้
มาล่ำเอาก็ได้ ได้เบิดเนาะค่ะ คือเป็นการขอโชคขอพรเป็นการเปิดโชคเปิดดวงเนาะค่ะกะเพิ่นก็เฮ็ดกันหลายหม่องหลายบ่อน FC ก็สิเข้าใจอยู่ดอกเนาะเฮ็ดโตใหญ่ได้ใหญ่เฮ็ดโตน้อยได้น้อย เบิกทรัพย์จัดเที่ยโตละ2-3หมื่นพุ่นแล้วกันจัดใหญ่หั่นนะมันจังได้โชคหลายเปิดดวงเปิดโชคเปิดบารมีเปิดภูมิเปิดแล้วก็เฮาได้เลี้ยงเจ้าที่นำเนาะเปิดภูมิเทวดาให้เพิ่นมาซอยเฮานะก็เป็นความเชื่อก็เป็นวัฒนธรรมอันหนึงที่เฮาสิเห็นทางสายพราหมณ์เนาะค่ะ ส่วนมากทางสายพราหมณ์เพิ่นสิเฮ็ดมารุ่นต่อรุ่นเฮาก็เบิกทรัพย์ก็นับถือทางนี้ คือความนับถือส่วนบุคคลเนาะอีหลาก็เลยได้เฮ็ดแล้วก็เพิ่นสิเป็นคนนำโชคเวลาเพิ่นจุดเลขหรือว่าเพิ่นนำบอกเลขเพิ่นเลยบอกคิวเด้เพราะว่าเพิ่นอยู่นำปู่นำย่าคือจังปู่ย่าอยู่มาอีหลาสิพาดังบ่งวดนี้
แม่น จั่งใดก็ต้องดัง
มันสิถือจักตัวเนาะ
สามโตเลยแหล้ว
โอ้
<laughs> อีหลาสิพาดังสามตัวถือต้องมาบวงสรวงเนาะเฮ็ดคือเก่าหั่นเนาะ
จ้า
โอ้ FC มาล่ำได้เด้อนางล่ำสายนาคมาได้ ป้าสามตัวแขนแขนมากตัวใดเหรอลูกคักกว่าหมู่
มัก335กว่าหมู่เลย
เฮ้ย
โอ้ย
มาร์ค335
เป็นเลขธูปเฮาเนาะ
แม่น แม่น
มาร์คคักเลยบ่ลูก335
เออ
แม่นจ้ะ
นี่
เราสิเว้าแต่คำนี้ดู
อืม
335ฟันธงน้องลิต้า
ก็คือมาร์คส่วนตัวใช่ไหมลูกนี่
คือ
แม่นจ้ะ
ถือไหมงวดนี้เนี่ย
ถูก
ป๊า
ฝันบ่หลังจากนั้น
ด
บ่ ฝันอยู่จ้ะ มื้อคืนฝันอยู่
เออเมื่อคืนฝันแล้วเอาเว้าแม่ก็บ่
ฝันมาจากไหนลูก
ฝันว่าผีมาหยอกอีหล่า
ฮู้ยิน
แต่เพิ่นบ่บอกเลขเดะ
เนี่ย
อืม
เพิ่นมาหยอกอีหล่า แล้วเพิ่นถามว่า บ้านอยู่ไส อีหล่าก็เลยบอกว่าบ่รู้ เพราะว่าอีหล่าน่ะหลงทาง
อืม
ก็เลยเห็นมาหยอกกับอีหล่า
อืมเพิ่งฝันเมื่อคืนบ่ลูก
อืม
แม่นจ้ะ
จังไหนเลขชุดนี้ก็เข้าบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ถามว่าบ้านอีหลาอยู่ไส
แม่นแต่อีหล่าบ่รู้
อืม
บัดทีนี้เพราะว่าหลง
เออ
อืม
ทาง
อืม
ตอนแรกพ่อพาไปหาเห็ด
อืม
แล้ว ก็เลยหลงทางกัน พ่อบอกว่าแยกย้ายกันไปเก็บเห็ด แล้วอีหล่าก็เลยเห็นผี ก็เลยย่างมาย่างมาไป แล้วก็ถามว่าเล่นนำบ่ ผีถาม อีหล่าก็เลยบอกว่าเล่นก็ได้ แล้วผีก็ เล่นนำไป แล้วก็ ผีก็เลยถามว่าบ้านอยู่ไส อีหล่าก็เลยบอกว่าบ่รู้
อืมบ้านเลขที่หนูเท่าใดล่ะ
อืมบ้านเออบ้านเลขที่เด้
14 147
147โอ้ยตรงกับเฮียนแม่ใหญ่เนาะ เลขเออเปิดเลข 147 ตรงกับเฮียนยาย
อืมบ้านเลขที่ 147บ่ลูก
เอาอันปากกามาแหน่โอ้บ่โอ้น้องเฮาก็ฝันนี่นี่ก็บ่ได้สอเด้เฮาก็สอใส่กล้องนี่ล่ะพี่น้อง
เออ อื
เอามาเบิดกระเป๋าเลยแม่บาดนี้
ม คือเพิ่งฝันเมื่อคืนใช่ไหมลูก
แม่นจ้ะ
มั่วบ่ถามอยู่พี่น้อง
ฝันว่าผีจะไปส่งที่บ้านอย่างนี้บ่ผีถามบ้านเลขที่บ่ลูก
แม่นจ้ะ
เออบ้านเลขที่ 147
อืม ฝันเนาะลูกเนาะตั้งแต่อัน มาบอกเป็นโตเลย เขาถามหาบ้านอยู่ไหนว่าซั่น โอ้ปล่อยโลดโอ้ขอบ่ต้องรับดอกของต้นหอมล่ะ แม่นของลูกสาว บ้านเลขที่147เนาะค่ะ FC ค่ะกันสิถามเรื่องเลขน้องลิต้านั่นโทรมาหาเบิกทรัพย์ได้เด้ออันนี้เป็นหลานเนาะค่ะ เป็นหลานแม่เบิกทรัพย์ เป็นลูกของน้าเนาะ บางคนสิว่าเบิกทรัพย์เข้ากล้องนำน้องเฮ็ดหยังบ่เข้าจังได้อันนี้หลาน หลานคักๆนี่เรามาอยู่มากินนำมาอยู่นำตลอดคันยามเพิ่นได้เลขเพิ่นสิบอก บอกแล้วก็ออกพร้อม
อืม เออ
บ่หันนี่เด้อ คักบ่คักบอกไผก็บ่เสีย เลขเพิ่นให้825บน50ล่างถือทั้งบนทั้งล่างพี่น้องคิดเบิ่งโลด
ไม่มัน
เหลือใจบ่บ่มีหม่องออกเลยถือทั้งบนสามตัวบนสองตัวล่าง
ไม่
น้องก็น้อยใจว่าบ่มีผู้เสียบ่มีผู้เบิ่งน้องถือทั้งบนทั้งล่างคือบ่ซื้อ
ครับ
เอางวดนี่ล่ะ เอาละเอียดยิบเลยของน้องลิตาเนาะ
เออ
นี่คือฝันเนาะค่ะล่าสุด147เขาผีถามว่าบ้านอยู่ไสบ่ลูก
แม่นจ้ะ
บ้านอยู่ไสว่าซั่นผีถามโอ
เอามือออกนิ้ดนึงข้างล่างเออ
เอา0928618214 add ไลน์มาเด้อค่ะเด้อ เบิกทรัพย์กะ เข้าบ้านฟรีเนาะค่ะเนาะไม่มีการเก็บตังค์เด้อค่ะช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บให้ระวังช่องปลอมเนาะค่ะ
ถ้าดึงเข้าบ้านเข้าอะไรเนี่ยของปลอมนะครับนะฮะระวังนะครับผมช่องจริงไม่มีนะครับผมที่จะไปดึงเข้าบ้านดึงอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีให้กดนู่นกดนี่ไม่มีนะครับ
ค่ะคือดึงอยู่เดี๋ยว FC จะสับสนคือแต่ว่าไม่ได้เสียตังค์
ครับ
เฉพาะ FC แฟนคลับทางช่อง
จะดึงเองจะเอาเข้าเอง
คุ ยกันเรื่องแนวทาง
จะเอาเข้าเอง
จะเอาเข้าเองค่ะ
ไม่มีกดลิงก์กดอะไรนะครับ
ไม่ได้กดลิงก์ดึงเข้าเองพอเฉพาะแฟนคลับเท่านั้นนะคะ
ไม่เสียเงินนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
ค่ะเพราะว่าสิได้คุยกันแบบใกล้ชิดเนาะอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็อยากเว้านำเฮาแต่เพิ่นจะบ่มีโทรมาเฮาสิบ่ได้รับเนาะบางที่เห็นไป
โอ้ชัดเจนเลยครับ
บ่
เป็นยังไงลิต้างวดนี้มั่นใจไหมลูก
มั่นใจจ้ะ
มั่นใจคัก
<laughs> สิแตกสองหรือสาม
สาม
แขนเลย
แม่น
โอ้ สามตัวก็มีหนึ่งสองสามสี่หาง
<laughs>
สี่หางกับเบิดบ่หลายดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อจับสองตัวสองตัวน้องสิมีอยู่นี่บ่ซ้ำนี่บ่ลูก
อืม
แม่นจ้ะ
นี่ล่ะจะเอา47นำบ่
เอาจ้ะ
นี่เนาะเอา47ขึ้นมานำอีกสักตัวเนาะเพราะว่าฝันล่าสุดเนาะ
ครับ ก็เป็น แนวทางของน้องลิต้าเนาะครับวันนี้ก็ได้มาบอกนะครับผมฝันเมื่อคืนนะฮะฝันเมื่อคืนว่า
ฝันเมื่อคืน
อะไรนะผีมาบอกนะครับเพิ่งฝันเมื่อคืนนะ FC นะน้องก็เลยมาบอกเนาะก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับผม ก็เป็น
หามาฝัน
ความฝันนะครับวันนี้สรุปให้เลยนะครับของน้องลิต้านะฮะเป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC นะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
นั่น
ก็ต้องขอขอบคุณน้องลิต้านะครับแล้วก็เบิกทรัพย์นะครับที่นั่งเป็นเพื่อนน้องเนาะ
จ้ะเนาะเห็นไหม
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับผม ของน้องลิต้านะครับสรุปให้แล้วนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ